ครับปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ เมื่อสักครู่ก็เดินทางไปที่พัทยา แล้วก็รีบวิ่งกลับมาที่นี่ งานก็ไม่ได้หยุดหรอกครับ เพราะว่า มันต้องลุยอะฮะ คือวันนี้เนี่ยผมก็กราบเรียนพี่น้องอย่างนี้ มีพี่ๆผม หลายคน ยิ่งพี่ๆตู่จตุพรเนี่ย แกบางทีแกก็เหมือนกันนะช่วงหลัง เอาเรื่องจริงฮะ แกบอกว่าเฮ้ยศรรักษ์แกจะไปทำไมวะที่ปปช.ไปมันก็เหมือนไปเฝ้าตึกร้าง แกก็พูดของแกไปผมบอกว่าพี่ที่ผมไปเนี่ยเพราะอะไรครับเอาสมมุติว่าพี่มีบ้านอยู่แล้วบังเอิญว่าคนมาปิดบ้านพี่พี่เข้าบ้านไม่ได้เนี่ยมันจะไปเฝ้าตึกร้างได้ไงครับพี่เสียหน้า ก็เช่นกันผมไปที่จะไปปิดปปช.เนี่ย ก็ต้องการให้วิชามหาคุณเนี่ยมันเสียหน้า ประชาชนไม่เอามันผมก็อธิบายให้พี่เขาฟังแบบนี้ แกบอกกูเข้าใจแล้ว ผมก็งงจริงๆแกน่าจะเข้าใจมากกว่านี้นะพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ แกบอกแกกล่าวแกบอกว่า พวกเราจะไปเฝ้าตึกร้างมันจะล้างยังไงมันจะล้างใครมันจะล้างประชาธิปไตยสิครับ ขอบคุณมากครับนี่แหละครับบางทีเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาหารืออันนี้ไม่ได้ว่านะ ผมก็คุยกันนะก็เคารพรักกันเป็นพี่เป็นน้องไม่มีปัญหาอันใดไม่เข้าใจก็คุยกันก็คุยแล้วก็เข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยผมบอกว่ามันไม่มีหรอกครับไปแล้วจะไปเฝ้าตึกร้างอ่ะ แต่ที่ผมไปเนี่ยผมไปตบหน้ามันแต่ผมก็งงกับพี่ไอ้ตัวผมอะผมไม่งงอะไปทำไมเขาตะโล่อะปปช.อยู่ตรงนั้นเหรอ ผมก็ย้อนถามพี่เขาไปแบบเนี้ย แกก็งงๆกันใช่ว่ะ เอาแกถามผมผมก็ต้องถามกลับบ้างดิ แกบอกว่าไปทำไมวะไปปิดหน้าปปช.มันเหมือนไปปิดตึกร้างแล้วผมก็เลยย้อนถามเอาแล้วพี่มาทำไมเขาตะโล่เนี่ยปปช.มันอยู่ตรงนี้เหรอ ตุลาการมันอยู่ตรงนี้เหรอ แกก็ตอบผมไม่ได้เหมือนกันล่ะ นี่แหละฮะฉะนั้นบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าหัวใจมันตรงกันอยู่แล้วพยายามที่จะเหยียบย่ำอำมาตย์อยู่แล้วเพราะว่ามันเหยียบเรามาตลอด ฉะนั้นวันจันทร์นี้ยืนยันเลยครับยืนยันเป็นที่หนักแน่นบุก มันจะมาปล่อยให้ไอ้พวกกบฏไอ้จังอย่าลืมว่ากปปส.นี่เป็นกบฏนะ แล้วจะมาปล่อยกบฏให้มัน ทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ เราไม่ได้ไปใส่ร้ายมันนะครับไอ้คำว่ากบฏเนี่ยศาลบอกว่ากปปส.เป็นกบฏ แล้วเราจะไปกระทืบกบฏ เราจะไปจัดการกับวิชามหาคุณวิชามหาคุณเป็นใครไอ้เฮียนี่ไม่เคารพพระราชอำนาจองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำตัวเหนือสถาบันพระมหากษัตริย์ ฉะนั้นเราจะเอาไว้ได้ยังไงครับคนเหล่านี้เอาไว้ไม่ได้ กบฏกำลังจะไปปกป้องไอ้คนคิดล้มล้างสถาบัน แล้วเราจะเอาไอ้พวกนี้ไว้ได้ยังไงเรามันคนรัก ประชาธิปไตย สิ่งที่เรารักประชาธิปไตยคำว่าประชาธิปไตยในระบอบประชาธิปไตยใครเป็นประมุขครับพระเจ้าอยู่หัว ก็ในเมื่อว่าไอ้พวกนั้นมันไม่เคารพ ไอ้พวกนั้นมันคิดล้มล้างสถาบันเราก็ต้องไปจัดการกับมัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับหมู่บ้านลินทอง หมู่บ้านลินทองให้มา100 บาทนะครับ แล้วหมู่บ้านอื่นเราว่ายังไง จะให้อายหมู่บ้านลินทองเขาเหรอ มันอายกันไม่ได้นะ มันต้องเกทับไปเลย วัด ซอยวัดด่านอย่างนี้หรือว่าหมู่บ้านสำโรงนี่เกทับมาดิ เห็นไหมฮะ ขอบคุณมากครับพี่หมู่บ้านลินทองนะจริงๆเลย ฉะนั้นผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า ดัมมี่มันจะไปเกทับได้ไงมันไม่ใช่เก้าเก ดัมมี่มันมีแต่อมหมู ชอบแสดงว่าเคยอม แต่อย่างพี่ไม่น่าจะอมหมูนะ เพราะว่าหุ่นอย่างนี้ไม่สมควรอมหมู แล้วแต่จะคิด ฮะ อ้าวพี่สำโรงใต้500เห็นไหมฮะพี่สำโรงใต้500มันไม่มีใครน้อยหน้ากันอยู่แล้ว อ้าวสำโรงเหนือว่าไง สำโรงเหนือว่าไง พระสมุทรเจดีย์ปากน้ำยังไม่มาจะขายขี้หน้าคนอื่นเขาเหรอ อย่าให้ขายขี้หน้าเขานะ มันขายขี้หน้าไม่ได้ อะไร อะไร <laughs> พี่มาแล้วพี่ อะไรนะ ซอยฟาร์มท้ายบ้าน ท้ายบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีพวกกบฏอาศัยอยู่แต่พี่บอกกูประชาธิปไตย เนี่ยไม่มีใครยอมใครหรอกถ้าเรื่องนี้ยอมกันไม่ได้เห็นไหมฮะ ผมก็ยอมไม่ได้มันมาปิดผมลื้อ แล้ววันจันทร์นี่นะผมจะบอกให้พี่น้องนะ อันนี้อย่าหาว่าใครที่ทานอะไรอยู่ผมขอโทษเลยฮะ พกไปเลยฮะขี้พกไปเยอะๆกูไม่สนกูปาอย่างเดียวมึงไม่ไปกูปา ขว้างแม่งอย่างเดียว เอาจริงๆถ้าตำรวจไม่เคลียร์ไอ้พวกนั้นออกผมบอกได้เลยฮะวันนั้นนะปปช.จะเป็นป่าขี้อะ เต็มหมดละแถวนั้นน่ะ แต่ก็ดีอย่างนะถ้าไล่มันออกไปแล้วเนี่ยเต็นท์เนี่ยเราไม่ต้องเช่าเอาแม่งเลย พอเราตั้งเวทีเสร็จเราไม่ขอบคุณอ๋อเห็นบ่ายปปช.เห็นเปล่าไอ้กำนันสุเทพเนี่ยมันไม่พอใจเมืองที่มึงไม่ชี้มูลสักทีวันนี้มันเอาเต็นท์มากางให้กูเนี่ยเห็นไหม ยุแม่งทะเลาะกันอีก พอยึดเสร็จปั๊บเรายุแม่งทะเลาะกันอีก แต่เราไม่ขอบคุณไอ้กำนันสุเทพนะ แล้วเราก็พ่นสีติดเลยกลัวว่าใครจะเอาของมันไปกำนันสุเทพกำนันสุเทพ เดี๋ยววิชามหาคุณมาเจอเอาไอ้เหี้ยไอ้กำนันสุเทพมึงมาสนับสนุนกวป.ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันก็ไปเคลียร์เอง เรื่องแม่งทำให้ชาวบ้านทะเลาะกันเนี่ยเรานี่มันถนัดนักล่ะ ยุแย่คนทะเลาะกันนี่เรานี่แจ๋วมาก เห็นไหม ตอนนี้เห็นป่ะไอ้นั่น ไปครั้งเดียวอะ ไปปิดแค่3 วันไอ้ใจเด็ดลาออกเลยกลายเป็นใจเสาะ ลาออกไปคนนึงแล้วเหลือคนลาออกไปคนนึงแล้ว เดี๋ยวเขากำลังจะเลือกตั้งใหม่ปปช.เนี่ย แต่เลือกไม่ได้ครับไม่มีโอกาสเลือก เจอเราไล่ก่อน แล้วผมบอกครั้งนี้เนี่ยมันแตกหักกันจริงๆถ้าบอกว่าไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่ไปนะผมบอกฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหนักใจอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมจะรถ1 คันรถขี้ ตามด้วยรถแก๊ส ใส่รถไปให้เต็มโอ้โห เห็นป่ะ พานุวงศ์520เมื่อสักครู่สำโรงใต้ กะว่าเจ๋งสุดแล้ว500 บาทเขาเกทับมา520ผมรอปากน้ำกับพระสมุทรเจดีย์ ผมคิดว่ายังไงยังไงเขาก็ไม่ยอมกันแน่ อย่างน้อยพระสมุทรเจดีย์เนี่ย บ้านเพราะว่ายิ่งเป็นลูกบ้านของท่านประชาเนี่ยไม่ยอมแน่อย่างไงก็ต้องมาเป็นพันผมเชื่อ เห็นป่ะเห็นป่ะ ยุ ได้ผลได้ผล ศักดิ์ศรีเนี่ยมันแน่นอนไม่มีใครยอมใครแล้วเราจะยอมได้ยังไงครับ ฉะนั้นวันจันทร์เราไม่มียอมผมก็จึงบอกกับเพื่อนๆบอกเฮ้ย หลายคนบอกแล้วมึงจะวางแผนยังไง ไอ้ตะกี้ข้าวเหนียวมันก็รอผม มาทะเลาะกันเรื่อยแต่ทะเลาะในด้านการทำงานนะแต่ผมก็รักกันทะเลาะกันเสร็จผมก็รักกัน มันบอกเฮ้ยมึงจะวางแผนยังไง ผมบอกมึงจะต้องวางแผนทำเหี้ยอะไรมันเอาเต็นท์ไปตั้งให้มึงทั้งหมดแล้วอ่ะ ผมก็บอกกับมันตรงๆเนี่ย ทีแรกเราจะไปวาง barrier เอาเต็นท์ไปวางเอาอะไรไปปิด ตอนนี้มันไม่ต้องไปปิดแล้วมันทำให้ไว้เรียบร้อยแล้ว มึงไปไล่คนออกแล้วมึงก็ไปอาศัยอยู่ได้เลย เท่านั้นเอง มันง่ายๆฉะนั้นเนี่ยมันผมบอกเลยมึงอยากตั้งเรื่องของมึงดิมึงตั้งแล้วมึงตั้งให้เต็มนะเดี๋ยวกูยึดแม่งอะ กูไล่มึงออกเดียวไอ้พวกเหี้ยนั่นมีไม่กี่ตัวหรอกครับ ยิ่งไอ้โล้นอิสระ ไปอยู่ตรงนั้นยิ่งดีมึงไปอยู่นั่นกูก็ยึดหน้าตุลาการ มึงกลับมาอยู่ตุลาการกูก็ยึดตรงนั้นอ่ะมึงจะไปตรงไหนอ่ะพอมันยึดนั้นเราชี้เลย ตำรวจสลสบุกนะยึดนะไอ้ล้นไม่อยู่ยึดเลยเรียบร้อย คนใช้รถใช้ถนนเส้นแจ้งวัฒนะก็ชัยโยโห่ร้องกันครับ เจ้าหน้าที่จะไปทำงานที่ชัยโยโห่ร้องทีนี้มึงเอ้ย ไอ้สุพจน์ไข่มุก ไอ้จรูญอินทจารย์ จรัญภักดีธนากูลมึงเสร็จกูแน่ กูยึดพื้นที่ตรงนั้นได้เมื่อไหร่แล้วกูไม่จำเป็นต้องไปตั้งบังเกอร์เหมือนมึงหรอกฮะ ไม่ต้องตั้ง เอาแค่ป้ายมาล้อมๆไว้ก็พอแล้ว คนดีผีคุ้ม แต่ไอชิบหายพวกนั้นนะคนชั่วแม่งเอาบังเกอร์ล้อมไว้หมดเลย ล้อมแต่รอดไหมไม่มีทางรอด มึงล้อมไว้เดี๋ยวมึงล้อมไว้นี่มันเข้าเดือนเมษายนนะกูอยากให้มึงล้อมอีกสัก2 เดือนเดี๋ยวกูจะปล่อยน้ำท่วมแม่งเลย มึงล้อมไว้เลย เดี๋ยวเราคันไปกั้นไว้เขตปทุมธานีเขตสายไหมดอนเมืองเสร็จแล้วพอน้ำมาแรงๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เหี้ยอยู่ตรงนั้นท่วมแม่ให้ตายหมด ต้องทำแบบนี้ไอ้คนจังไรพวกนี้ต้องทำแบบนี้ ฉะนั้นจึงกราบเรียนว่าครั้งนี้เนี่ย มันเป็นมาตรการเด็ดขาดของภาคประชาชนภูมิปัญญาของชาวบ้านวันนี้วุ่นกันไปหมดนะ ข้างในวุ่นกันไปหมดเลยครับ มีหลายสายเดี๋ยวก็กลับมาจากเขาตะโลเขาก็จะมารอ บุกเลยไหมบุกทีแรกพี่ตู่บอกจะบุกวันที่5ผมบอกว่าพี่จะบุกทำไมวันที่5ถ้าพี่จะบุกวันที่5พี่บุกวันที่13ไม่ดีกว่าเหรออ้าวบุกทำไมว่าวันที่13อ้าวพี่ก็พาพี่น้องเราเล่นสงกรานต์ไปเลยไง พี่จะไปบุกอะไรวันที่5วันที่5เขาชี้มูลไปเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างมันจบไปหมดแล้ว ก็เพราะพี่เนี่ยไปจัดนู่นอุดรขอนแก่นเชียงใหม่แม่งเขาอยู่หน้าตุลาการเขาโมฆะไปแล้ว เอาพี่จัดเขาตะโลเดี๋ยวพี่ไปจัดนู่นจัดนี่อีกเขาก็ชี้มูลนายกยิ่งลักษณ์หยุดไปอีกแล้ว แล้วมาบุกทำไมวันที่5ตะกี้ผมก็คุยกันพี่จะบุกทำไมวันที่5จะบุกวันที่5เมษาผมก็บอกถ้าพี่จะบุกวันที่5เมษาพี่ไม่ต้องบุกพี่บุกวันที่13เลยพาพี่น้องเราเล่นสงกรานต์แม่งเลย มันสบายใจกว่าไง ฉะนั้นเนี่ย มันต้องเอาให้มันโอโท แผลอยู่ที่เท้าก็เอายาใส่ที่เท้าดิไม่ใช่แผลอยู่ที่เท้าไปเอายาเทใส่ที่มือมันจะหายยังไงวะเนี่ย มันจะหายยังไงวะเนี่ย เมื่อตะกี้ผมถามแก แกสึกถามผมก่อนนะเฮ้ยไปปิดทำไมวะ มันเป็นเหมือนปิดตึกร้างนะอ้าวแล้วพี่มาจัดที่เขาตะโลทำไมอ่ะปปช.อยู่ตรงไหนอ่ะบอกผมหน่อยตุลาการอยู่ตรงไหนเนี่ยหน้าเขาตะโลตรงไหนบ้างอ่ะแกก็ตอบไม่ได้เหมือนกันอ่ะ นี่ไง คนเรามันต้องทันกัน มันไม่ทันกันไม่ได้ที่ฉะนั้นผมจึงกราบเรียนไงครับ บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันต้องเอาความจริงที่เหตุการณ์จริงเราจะอย่าไปเอาเหตุการณ์สมมุติดิ วันพรุ่งนี้แลมโบ้ประกาศเลยโทรมาหาผมวันนี้บอกพรุ่งนี้พี่เข้ามาเต็มที่ครับมาจากโคราช แลมโบ้จะลื้อแล้วฮะจะลื้อแล้วจะบุกลื้อทำเนียบแล้ว ผมบอกอ้าวพี่บุกลื้อทำเนียบผมบุกลื้อปปช.เห็นไหมฮะมันต้องแบบนี้ สมมุติว่าแลมโบ้ลื้อทำเนียบ เราจัดการปปช.จตุพร ก็ลุยดิจะเลือกเอาดีตรงไหนก็เลือกเอาดี ไม่ใช่อยู่แต่อิมพีเรียล วันนั้นไอ้บ้านั้นมา100 คน แล้วบอกโอ้โหแดงทั้งแผ่นดินแดงทั้งแผ่นดินไอ้นั่นมา100 กว่าคนมาปาสายด่าหน้าอิมพีเรียลหลบกันคนละมุมสองมุม ผมนี่เซ็งมาก คือพี่ๆไม่หลบแต่เขาหลบกันหมด พี่ไม่หลบเห็นพี่อยู่แล้ว แต่คนแถลงข่าวมันหลบหมดดูว่าเขามาบุกหน้าอิมพีเรียลแค่100 กว่าคนน่ะ ไม่รู้จตุพรพรหมพันธ์อยู่ไหนก็ไม่รู้ ยิ่งอาจารย์ธิดาแกบอกมึงจะมายุ่งกับกูกูลาออกจากประธานแล้ว วรวุฒิวิชัยดิษฐ์ก็พูด แกจะติดสำเนียงภาคใต้หน่อยๆ เขาเรียกว่าบ้านผมเขาเรียกทองแดง แกบอกแกไม่รู้เรื่อง เห็นไหม แล้วใครอ่ะปกป้องอิมพีเรียลพี่น้องประชาชนผอ.วรุษนี่เดินส่ายหัวเลยโมโหจัดให้คน100 กว่าคนมาล้อมอิมพีเรียล โอ้โหแกส่ายหัวจริงๆมาวันนั้นน่ะแค่เอาตีนขว้างมันคนละตีนแม่งก็หงายท้องหมดแล้ว เป็นผมปิดถนนกระทืบเลยนั่นน่ะวันนั้นน่ะ เอาจริงๆมาถึงหน้าบ้านเราเราก็จัดให้มันสักโต๊ะเลยปิดสี่แยกไอ้ทางด่วนปิด เลยไปตรงนั้นน่ะปิดให้หมดมึงจะออกไหนอ่ะกระทืบแม่งให้เละอยู่นะ ถือว่ามาละลานบ้านคนอื่นเขาไง ผมก็เลยงงอะ วันนี้ผมไปดูคนนะไม่น้อยนะประมาณ 50,000 นะ ผมก็ยังงงว่าแกจะพาไปไหนผมก็ยังงง วันนั้นแกยกทัพอยู่ที่ อยุธยาผมก็ยังงงว่าแกจะยกทัพไปไหนมีทัพช้างทัพเรือ มีทุกทัพอะฮะ ผมก็เลยงงว่าแกจะยกไปไหนกันนะ เอากันจริงๆหน่อยดิ แต่อย่าชวนไปราชมังคลาไม่ไปแล้วนะไม่ไปแล้ว ไม่เอาไม่เอาราชมังคลาไม่เอา ตะกี้คุยกันเรียบร้อยแล้วแกบอกไม่เอาไม่เอาไม่พาไป แต่แกจะนัดวันที่5นัดใหญ่ฟังแกหน่อยนะ พี่ตู่แกจะนัดวันที่5ไม่รู้แกจะนัดไปไหนไม่รู้ ก็ฟังแกหน่อยแต่ถ้านัดดีๆเนี่ยผมบอกพี่เอาวันที่13เราจะได้รดน้ำดำหัวคนแก่ด้วย มาทีเดียวเลยใครแก่ๆอยู่ในประเทศนี้จับรดน้ำดำหัวแม่งให้หมด อ้าว มันไม่ผิดนี่เรามันถึงเทศกาลสงกรานต์ทีเราต้องรดน้ำดำหัวเขาเรียกว่าเคารพผู้ใหญ่ ลูกหลานจะมารดน้ำดำหัวเนี่ยคุณจะทำไมไม่มาล่ะ ก็เอาจับมานั่งเหมือนเราไปงานสงกรานต์บ้านเราอะ จับมานั่งโต๊ะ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  ตะเปม แล้วก็ใครต่อใครมานั่งโต๊ะโต๊ะลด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  แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรไปลดก็แล้วกัน เราถือว่าให้เกียรติผู้ใหญ่ไง เห็นไหม เนี่ยถ้าเราจะทำได้ เอาจริงนะปีนี้เคยดูนะ ผมแม่งจะไปส่งน้ำหน้าบ้านตะเปมจริง เรื่องจริง ถือว่าให้เกียรติผู้ใหญ่แต่จะเอาขี้แม่งลาด นี่นะผมจึงกราบเรียนพี่น้องไงครับ เราสู้กันมาถึงขนาดนี้แล้ว เมื่อวานแม่งปล้นเราไปจ่าๆครับ แม่งปล้นมึงจะเลือกตั้งมาไงช่างแม่งกูปล้นเอาเลยกูบอกโมฆะ อ่ะสมมุติว่ามีการจัดการก็เลือกตั้งอีก ประชาธิปัตย์แพ้มันบอกโมฆะ จนกว่าประชาธิปัตย์จะชนะ เห็นไหมฮะทอพรบอกว่าโมฆะใช่ไหมทีนี้เราก็บอกกูก็คะเหมือนกันนะ ตบคะ ตบแม่งคว่ำตรงนั้น มันมีกี่คนล่ะ6-3เนี่ยวะ มันยกมือเสียงข้างมาก6-3เนี่ยไอ้เหี้ยพวกมากลากไป อ้าว ก็มันว่ารัฐบาลเราพวกมากในสภาลากไปอ้าวในตุลาการมึง6คนมึงมากมึงไม่ลากไปเหรอวะ มึงก็ลากไปเหมือนกันอะลากไปทำในสิ่งที่เหี้ยๆไง ฉะนั้นพี่น้องครับมันไม่ไหวแล้วบ้านนี้เมืองนี้จะปล่อยไปอย่างนี้มันไม่ไหว ในเมื่อว่าวันนี้เนี่ยปล่อยไปมันก็เน่า แค่นี้มันก็เละแล้วปล่อยไปมันยิ่งเน่า ฉะนั้น เราต้องรีบจัดการเสียก่อน วันที่13เดือนเมษา ถ้าใครมีมะม่วงข้าวเหนียวเอาไปฝากแม่งทุกบ้าน นะบ้านตะเปมมะม่วงข้าวเหนียวใครต่อใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เอาไปให้แม่งแดกให้หมด เอาไปให้มันกินให้หมดเพราะอะไรครับไอ้เหี้ยพวกนี้ชอบแดกมะม่วง อ้าวมันยังให้ตาสมัครกินเลย สมัครกินมะม่วงนะกินมะม่วงปุ๊บเป็นมะเร็ง จริงๆแล้วไม่ต้องเลงหรอกสมัครตัวใหญ่มึงน่าจะยิงเขาเลย คนพวกนี้มันทำแบบนี้ฉะนั้นบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นเถื่อน เถื่อนทั้งหมด ดูฮะ ตุลาการสร้างขึ้นมาไว้เป็นอะไรครับเป็นมาเฟียปปช.เอาไว้ตบทรัพย์ กกต.เอาไว้ ตบทรัพย์ชาวบ้านแล้วก็ จัดการคู่ต่อสู้ สำนักงานตรวจการแผ่นดินกลัวว่าไม่มีบทบาท เอาซะหน่อยทำหนังสือไปยื่น เดี๋ยวเจอกันแน่ เดี๋ยวมึงเจอแน่เดี๋ยวให้เสร็จจากปปช.ก่อนมึงเจอแน่ ชื่ออะไรนะนางผานิชใช่ไหมฮะ นางผานิชนามสกุลอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ นางผานิชนางอมลา หลายคนครับ คนพวกนี้แม่ง ผมพูดตรงๆนะคนพวกนี้ ตายกี่ชาติกี่ชาตินะ อย่าให้ได้เกิดมาเจอกันอีกเลยคนพวกนี้ สมมุติว่าโลกนี้มันไม่มีใครเลยเนี่ย ผมก็จะไม่ มองมันสักนิดเลยคนพวกนี้ ปล่อยให้แม่งอยู่ให้แม่แบบมึงเหี่ยวไปตายฮะ ถึงแม้ว่าโลกนี้จะมีนางผานิชกับนางอมราสองคนสมมุติว่าโลกนี้มีนางผานิชกับอมราสองคนผมก็จะปล่อยให้ของมันเหี่ยวเสียไปอย่างนั้นแหละ ผมจะไม่ยุ่งกับมันแม่งเลย ผมจะตัดสินใจบวช สมมุติว่าโลกนี้ ผู้ชายมีผมคนเดียวผู้หญิงมีนางผานิชกับนางอมราผมก็จะปล่อยให้ของนางผานิชมันเหี่ยวเสียไปเลย ส่วนผมก็จะไปบวช อยู่ในศีลในธรรม จะไม่ยุ่งเลย หลวงพ่อคูณก็บอกว่าท่านบวชลงมาตั้งแต่เด็ก บวชมาตั้งแต่เด็ก ท่านปลงได้ทุกเรื่อง แต่คนที่ไม่ได้บวชมาแต่เด็กเนี่ยมันปลงไม่ค่อยได้อย่างไอ้หลวงพ่อเณรคำมันปลงไม่ได้ ไอ้บ้านั่นขับเครื่องบินเจ็ต ว่างๆมันก็ ค่อมเขา มีลูกฮะเป็นพระแต่มีลูกแต่เงินที่เอาไปฝากที่มันซื้อเครื่องบินเจ็ตแล้วล้วนแล้วแต่เป็นเงินของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดเขาเรียกว่าไปฟอกเงิน เห็นปะฮะ ฉะนั้นไอ้คนพวกนี้แม่งจังไรครับไอ้โล้นเนี่ย ไอ้โล้นพุทธอิสระเนี่ยเดี๋ยวใครดูนะเลิกจากเป็นแกนนำเนี่ยใครดูฮะบานครับไอ้เนี่ยบาน เพราะว่ามันขาดศีลไม่เป็นพระตั้งแต่มาเป็นแกนนำแล้วพระที่ไหนว่าเป็นแกนนำ มันมีที่ไหนครับ พระในพุทธศาสนานี่มันไม่มีเป็นแกนนำ มันมีแต่เป็นแค่ สาวกของ พระพุทธเจ้าแต่ไอ้นี่เป็นแกนนำ ไอ้สัตว์มึงจะนำไปไหนไอ้โล้น2 วันที่แล้วแม่งนำข้าวไปเททิ้ง แล้วก็บังคับให้คนอื่นซื้อ ไม่รู้ว่ามันไปเอามาจากประเทศไหนก็ไม่รู้ข้าว ดูมันเนี่ย คนจังไรมันขาดศีลธรรมฉะนั้นจึงกราบเรียนพี่น้องว่าวันจันทร์เตรียมตัวให้ปึ๊กเลยนะเตรียมตัวบอกเลยนะ เนี่ยพี่ๆนะบอกกับคนที่บ้านนะ ขอเลยฮะสัปดาห์นี้ขออย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ถ้าที่บ้านถามเนี่ยไปไหน ไอ้กวป.มันจะพาไปบุกปปช.
ถ้า7 วันเนี่ยถ้าไม่มาถ้า7 วันถ้าไม่ได้กลับมา ช่วยโทรตามหน่อยนะ ไม่ได้หายไปไหนอะ เพราะมันยังไม่เสร็จสิ้นภาระหน้าที่ ฉันจะไปตายเพื่อชาติ ถ้าเราจะเสียเพื่อชาติทำไมจะเสียไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าคนที่บ้านบอกเธอจะไปเสียอะไรฉันจะยอมเสียเพื่อชาติ ที่ฉันยอมเสียให้เธอฉันยังยอม ครั้งนี้ฉันยอมเสียให้ชาติบ้างดิ คือคำว่าเสียสละนะไม่ได้ไปเสียอะไร เดี๋ยวคนที่บ้านฟังอยู่ไอ้ศรรักมึงจะพาคนของกูไปเสียอะไรวะเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยพี่ไม่ต้องไปกลัวมันเสียแล้ว รุ่นนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อย่าปล่อยให้มันเสียเถอะจะปล่อยให้อยู่อย่างนี้ทำไมอะครับ ยังจะกลัวรุ่นนี้เสียอีกเหรอ รุ่นนี้เนี่ยมันมีแต่ว่า เมื่อไหร่มันจะงอมแล้วมันเน่าแล้วร่วงทิ้งไป บางคนยิ่งพี่แขกนี่บางทีเนี่ย แกไปทุกงานนะบางทีแกก็มาบ่นข้างๆผมนะกูแม่งสู้มา6 ปีแล้วกูยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย กูเสียอย่างเดียวผมถามพี่แขกอยากได้อะไรกูไม่อยากได้หรอกตังค์อ่ะให้กูได้ติดไม้ติดมือกลับมาบ้านบ้างดิ ผมก็ไม่รู้ว่าแกปรารถนาอะไร ก็ไม่เป็นไรอะ ผมก็ได้แต่อวยพรว่าขอให้มันได้อย่างน้อยประชาธิปไตยก็ยังดี ทุกคนนี่มุ่งหมายเอาประชาธิปไตยกันนะเอาสิทธิเอาอนาคตนะเอาโอกาสอย่างพี่แขกเนี่ยแกก็ยังบอกว่ากูไม่ตายกูก็ยังมีโอกาสด้วย กูจะสู้ เพื่อได้โอกาสไง พอทุกอย่างมันได้ประชาธิปไตยทุกอย่างมันก็มีโอกาสไง หลายคนบอกสู้มาแล้ว8 ปี บางคนเอาจริงๆนะ บางคนเนี่ยไปแค่ราชประสงค์ฮะวันนี้แม่งมีผัวกันไปหมดแล้ว หลายคู่นะครับเขาแต่งงานกันที่ราชประสงค์อ่ะ ไอ้กปปส. ก็อดรนทนไม่ได้ก็แต่งงานกันวันนั้นนะ น้องผมเดี๋ยวนี้ไปช่วยอีกทีมนึงฮะไอ้ต้อมเมื่อก่อนมันถ่ายไทยไว้ให้พี่บางสกุลไอ้นี่ก็ทนไม่ได้ฮะไปแต่งงานแม่งหน้าสภา ก็แต่งเห็นปะทุกคนก็มีโอกาสได้หมดฉะนั้นพี่แขกสู้ต่อไปเถอะ เดี๋ยวพี่ก็ได้โอกาสอย่างแน่นอน แต่อย่างพี่พรและอีกหลายคนที่มีโอกาสอยู่แล้ว สู้ไปเรื่อยๆเถอะฮะ เดี๋ยวจะเสียโอกาสเอง ทุกคนพอพูดอย่างนี้เฮ้ยได้ประชาธิปไตยได้อันนั้นได้อันนี้ ใจชักชื้น เชื่อผมดิ ผมพูดตามคำหลวงปู่ ลิงดำท่านทำนายนะครับปู่ฤาษีลิงดำท่านทำนาย ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วถ้าใครไม่สู้เนี่ยตกขบวนรถหมดแล้วพี่จะไม่มีโอกาสเลย ผมถามว่าถ้าพวกพี่ไม่ได้มาชุมนุมพี่จะมีโอกาสเหรอ ทุกวันที่มากันเนี่ยทุกคนเนี่ยเล็งทุกเรื่องนะ ถ้ากูไม่ได้ประชาธิปไตยกูได้อย่างอื่นกลับบ้านไปก็ยังดี แต่บางคนมาประชาธิปไตยก็เสีย เวลาก็เสีย เงินก็เสีย ทุกอย่างเสียหมดแต่ก็ยังสู้เพื่ออนาคตข้างหน้า ขอให้หวังเอาไว้เถอะ ได้อย่างแน่นอน และผมขออวยพรให้ได้ในสิ่งที่ท่าน คิดและหวังเอาไว้ คิดและหวังอะไรไว้ขอให้ได้ แต่เอาแน่ๆคืนนี้กลับบ้านคืนนี้หลังเที่ยงคืนนะเพราะวันนี้เป็นวันพระ ถือศีลกันบ้างนะอย่าไปอะไรนะ วันนี้เป็นวันพระนะหลังเที่ยงคืนนะถ้าจะอะไรหลังเที่ยงคืนไป ถ้าคนที่บ้านสะกิดเฮ้ยวันพระ หลังเที่ยงคืน บางคนเขาคิดมากไงถ้าปล่อยไปถึงตีสามแม่งบูดอีกแล้ว มันบูด แกก็จะแบบฉันแต่หัวค่ำอะ แต่มันติดวันพระนะรักษาศีลกันไว้บ้าง เอานะก่อนตีสามมันยังไม่บูดหรอกพอกินได้อยู่รสชาติมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างก้อมแก้ม พอได้พอได้ อ่ะทำบุญร่วมชาติเอาเพลงหนึ่ง ทำบุญ